ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิด สายจกรถแม็คโคซิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็พาพี่น้องมาดูมาชม รถขุด สองหนุ่มสองค่ายนะครับ ไอ้หนุ่มเมืองจีนกับ ไอ้หนุ่ม ซามูไรนะพี่น้อง อ่า หนุ่มเมืองจีนกับหนุ่มญี่ปุ่นเจอกันนะครับ ฝั่งข้างหน้าโน้นจะเป็น โคเวลโก้ เอส เค สองร้อย รุ่น สิบ เอส เอ็ม นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น เจ้าซันเวิร์ดนะครับ เอส ดับเบิลยู อี สองหนึ่งศูนย์ อี นะครับ เป็นในหนุ่มเมืองจีนนะ ตัวนี้จะใช้เครื่อง Isuzu นะครับ ใช้เครื่อง Isuzu หกสูบเทอร์โบนะครับ ตัวนี้จะไม่ค่อยมีไฟฟ้านะครับ ระบบไฟฟ้าเขาจะน้อยนะครับ ความไวก็สูสีกันนะครับ สำหรับความไวของเจ้า ซันเวิร์ดกับเจ้าโคเบลโก้นะครับ สำหรับเจ้าซันซันเวิร์ดนี่ น้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ ส่วนเจ้า เอส เอ็ม นี่จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ตันนะครับ มองเผินๆดูเหมือนเจ้า ซันเวิร์ดจะใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าถ้ายืนเทียบกันแล้วนี่ ไซส์ต่างกันเลยนะครับ ยืนเทียบกันแล้วนี่ เจ้า เอส เอ็ม นี่จะ บึกบึนนะครับ จะบึกบึนกว่านะครับ แล้วก็ตัวใหญ่กว่าด้วยนะครับ ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับ โอ้ถอยดินไกลพอสมควรนะครับรถดำวิ่งไม่ได้นะพี่น้อง ถ้ารถดำวิ่งได้ก็ไม่ต้องถอยนะครับ ก็ใช้รถดำถอยเอานะครับ อันนี้ฝนตกครับ ดินก็เป็นดินเหนียวด้วยนะครับ ขนาดคนเดินยังลื่นเลยครับ ต้องใช้แมคโครสองคันนะครับ ย้ายดินนะครับ ก็ย้ายไปเรื่อยๆครับย้ายไปใกล้เสร็จแล้วครับ แต่ก็ เสียเวลาครับเพราะว่าย้ายดินไกลนะครับทอยไกลนะครับ ถ้าใช้รถดำก็จะแป๊บเดียวครับ เพราะว่าดินขาดไม่เยอะครับ ก็เหมือนดินหนึ่งบุ้งกีนี่ย้ายหลายรอบนะพี่น้องกว่าจะถึงนะครับ ก็เสียเวลานะครับไม่เหมือนตักใส่รถดำนะครับตักใส่แล้วก็ไปเทตรง ที่ขาดเลยนะครับมันก็ จะประหยัดต่างกันนะครับแต่ว่าอันนี้เราดินมัน เละครับรถดำเข้ามาไม่ได้ครับก็เลยต้องใช้แมคโครนะครับ ก็จะ เสียเวลาเสียเชื้อเพลิงเยอะ สักหน่อยนะครับแต่ก็ งานก็จบเหมือนเดิมนะครับ ก็ค่อยๆทำกันไปครับ อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ